กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive โดยคลิปนี้ครับ จะมาสรุปตัวละคร หนึ่ง ดาว สอง ดาวเทพๆครับผมที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับผมจนถึงท้ายเกมนะครับผมมีตัวละครตัวไหนบ้างที่เราสามารถที่จะลงทุนยาวๆ คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ และเช่นเดิมครับหากต้องการเติมเงินเกม Blue Archive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ คลิก เลย เอาละครับผมงั้นเรามาดูในส่วนของตัวละครดีกว่านะครับผมมีตัวละครตัวไหนบ้าง โดยเราจะทำการจัดเป็นระดับระดับ tier ตามนี้นะครับ โดยอย่างแรกครับผมก็คือของดีเล่นยาวนะครับผมนะตัวละครเหล่านี้ค่อนข้างจะถือว่ามีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็สามารถใช้ได้แต่ต้นเกมครับผมจนถึง end game เลยก็ว่าได้นะครับนะแล้วก็ต่อมาครับผมยังเล่นได้อยู่ครับผมแต่เป็นการใช้งานเฉพาะทางนะครับผมนะตัวละครเหล่านี้จะค่อนข้างจะคงคอนเซปต์ครับผมในส่วนของบอสบางชนิดนะครับผมรวมถึงคอนเทนต์บางจับพวกบางจับพวกนะครับนะก็ต้องดูนิดนึงนะต่อมาก็คือใช้งานทั่วไปครับนะในกรณีที่เราขาดในส่วนของตัวละครบางประเภทครับนะก็สามารถใช้ตัวละครเหล่านี้ครับผมเอามาทดแทนได้ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวละครตัวไหนที่ดีกว่า ตัวละครเหล่านี้ก็จะไม่ได้ใช้ไปนะครับ ต่อมาก็คือใช้ได้ช่วงต้นเกมครับนะก็แน่นอนครับผมว่าเป็นตัวละครช่วยแบกครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับนะผู้เล่นใหม่นี่ค่อนข้างจะชอบในส่วนของ tier ที่พอสมควรนะ แต่ว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งตัวละครเราเริ่มเยอะนะครับผมสามดาวเริ่มเยอะแล้วเนี่ยพวกตัวละครเหล่านี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะเป็นพวกตัวละคร damage ครับผมส่วนใหญ่นะและก็ต่อมาครับผมก็คือ tier น่ารักนะครับผมอันนี้ก็อย่างที่บอกไปครับน้องน่ารักครับผมน่าเฝ้าบ้านนะครับผมนะอยู่เฉยๆอย่างเดิมแหละดีแล้วนะครับนะโอเค ประมาณนี้ครับ งั้นเรามาเริ่มอธิบายกันดีกว่าครับผมว่าตัวละครเราที่อยู่ในส่วนของ tier ต่างๆครับผมนะสามารถหาจากไหนได้บ้างนะครับนะขอเริ่มต้นจากกลุ่มแท้งครับผมในส่วนของตัวยูกะกับซึบากิก่อนเลยครับสองตัวนี้ครับผมเป็นตัวละครที่เรียกว่าสามารถจากกาชาเพิ่มเติมขึ้นมาได้ครับผมอย่างเช่นยูกะเนี่ยก็ตัวเกมแจกให้มาแต่ต้นแล้วนะซึบากิครับผมนะก็มาจากตู้กาชาเช่นเดียวกัน และก็แน่นอนสองตัวละครนี้สามารถฟาร์มได้จากด่าน hard ทั้งคู่เลยนะครับนะแน่นอนครับผมว่าตัวละครเหล่านี้สามารถเติบโตได้เมื่อเราไปฟาร์มด่าน hard ก็จะเก่งขึ้นตามไปด้วยครับคอนเทนต์หลักๆก็จะมีให้เลือกค่อนข้างจะหลากหลายนะครับผมนะอย่างเช่นยูกะนี่ก็ดูในส่วนของ arena นะครับนะแต่ arena เนี่ยต้องดูด้วยว่า arena ตัวนั้นเป็น arena ประเภทไหนนะพวก arena ที่เน้นการหลบหรือเน้นถึกทนอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ยังถือว่ามีประโยชน์ครับผมในส่วนของการลง raid boss นะเพราะว่ายูกะค่อนข้างจะหลบเก่งพอสมควรเลยครับยืนชนได้ดีซึบากิครับผมนะเป็นตัวละครที่ใช้ได้หลายคอนเทนต์นะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอาในการผ่านเงื่อนไขต่างๆพวก Challenger นะครับผมนะหรือสอบผลผลพวกนี้ก็มีประโยชน์นะอ่ะ ก็แน่นอนครับผมของดีครับนะ กอชาก็เจอแล้ว ต่อไปครับผมคายาโกะครับ เป็นตัวละครสังกัด ซี ซี หรือประเภท crowd control หรือมี skill ครับผมที่สามารถควบคุมมอนได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นการทำให้มอนชะงักเป็นทั่วตั้งนะครับที่ทั่วไปนะครับนะ และแน่นอนครับผมว่าก็จะมีในส่วนของบอสบางชนิดครับผมนะที่ต้องใช้เงื่อนไขในการทำ ซี ซี คายาโกะก็จะมีประโยชน์อย่างมากเลยแน่นอนครับผมว่าตัวละครสามดาวนะครับผมก็สามารถทำ ซี ซี ได้นะ แต่ว่าคายาโกะเขาก็ทำได้ดีนะครับผมนะและค่อนข้างจะถือว่าโอเคอย่างหนึ่งเลยในกรณีที่เราไม่รู้ครับผมว่าจะกดกาชาออกตัวละครสามดาวเมื่อไหร่ครับคายาโกะถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ช่วยผู้เล่นสายฟรีได้ดีมากนะครับแนะนำว่าควรจะทำนะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ห้าดาวปืนสองนะแน่นอนครับผมเศษน้องแกสามารถฟาร์มได้จากด่าน hard นะ ต่อไปครับผมตัวละครสาย support ยอดนิยมครับผมนั่นก็คือตัวของโคทามะนะครับผมแล้วก็เซรีนาครับโคทามะจะเป็นการ buff attack ครับผมส่วนเซรีนาจะเป็นการ heal สองตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เป็นแค่หนึ่งดาวครับผมนะหาไม่ยากเลยกดกาชาก็เจอแล้วนะครับนะและแน่นอนครับผมว่าสามารถฟาร์มเศษได้ด้วยครับโคทามะสามารถฟาร์มได้จากร้านค้านะครับผมนะส่วนเซรีนาฟาร์มจากด่าน hard นะโคทามะจะเป็น buff attack ครับนะคอยช่วย buff ให้กับปาร์ตี้ให้เราครับผมนะเวลาเราขาดในส่วนของตัว buff ดีๆโคทามะก็ช่วยตรงส่วนนี้ได้เซนาเป็นตัว heal ครับผมค่าไล่ถูกมากครับผมนะช่วยให้ปาร์ตี้ของเราแบกได้ดีมากตั้งแต่ต้นเกมจนถึงท้ายเกมยังมีการใช้งานสองตัวละครนี้อยู่ต่อเนื่องเลยครับ ต่อไปก็คือในส่วนของตัว damage ครับผมนะที่มีประโยชน์อย่างมากเลยโนโนมิอูทะและก็โมโมอินะครับนะโดยทั้งสามตัวละครนี้ครับผมนะเป็นตัวตัวละครที่เราใช้งานตั้งแต่ช่วงต้นเกมจนถึงท้ายเกมจริง ในเรื่องของการเคลียร์มอนก็ว่าได้ครับนะโมโมอิเนี่ยจะค่าล่าไล่ถูกมากครับผมนะแล้วก็เคลียร์มอนได้ดี สามารถเอาไปเล่นคู่กับตัวของมิโดริครับผมฝาแฝดของน้องแกได้อ่าอุตฮะครับผมนะเป็นการเรียกป้อมปืนออกมาช่วยโจมตี และถ้าเกิดมีของรักจะสามารถเรียกอีกสามป้อมนะครับผมนะช่วยได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นการลง raid boss หรือการลงในส่วนของ arena นะครับโนโนมิครับผมนะเป็นตัวละครที่ต้องทำ quest เท่านั้นครับผมถึงจะได้มานะครับนะซึ่ง quest นี่ก็มีตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับนะพอเราทำ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้โนโนมิมาเลยตอนแรกนอนครับผมตอนที่ได้มาน้องเป็นแค่หนึ่งดาว แต่เราสามารถทำ quest เสร็จเราสามารถดันน้องแกขึ้นสามดาวได้เลยนะครับนะในส่วนของการอัปเกรดครับผมทั้งสามตัวละครนี้โมโมอีครับผมนะมีเศษให้แลกในส่วนของร้านค้า raid boss นะครับผมนะการดันก็เลยค่อนข้างจะดันง่ายๆ แถมกดกาชาก็กดกาชาออกได้เช่นเดียวกันอูตาฮะนะครับผมนะเศษสามารถแลกได้จากร้านค้า arena นะครับผมนะแนะนำว่ารอให้มีแต้ม arena เยอะๆก่อนแล้วค่อยแลกจะคุ้มค่ากว่านะครับนะและก็สุดท้ายครับผมโนโนมิครับผมนะอันนี้จะต้องใช้แต้มอ่าเหรียญบอกทักษะครับผมในการแลกแนะนำว่าควรจะต้องมีเลเวลเก้าสิบก่อนแล้วค่อยทำการแลกครับผมจะโอเคกว่านะ อ่ะสามตัวละครนี้เป็นตัวละครที่โอเคทั้งนั้นครับผมนะแต่โนโนมินี่อาจจะต้องปั้นยากที่หนึ่งแนะนำว่าให้ช่วยอ่าถ้าจะปั้นนะครับผมนะควรรอตอนที่อ่าเลเวลเต็มประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ก่อนแล้วพอมีแต้มเหรียญบอกทักษะเยอะมากพอก็ค่อยแลกเอานะครับนะเหรียญสองเหรียญบอกทักษะหาจากไหนนะครับผมนะก็หาไม่ยากครับผมเมื่อใดก็ตามที่คุณนะครับผมนะเลเวลเก้าสิบนะครับผมและมีการใช้แต้ม เอ พี นะครับผมนะมันก็จะเปลี่ยนในส่วนของแต้ม เอ พี ที่ใช้งานไปครับผมนะเป็นในส่วนของเหรียญบอกทักษะอันนี้นะครับนี่ ก็จะอยู่ครับผมโนโนมิก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับนะก็จะใช้ครั้งละ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากไม่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะแต่ถ้าเกิดหลังๆพอคุณเลเวลตันแล้วเนี่ยไอแต้ม หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมันจะหาไม่ยากครับนะดังนั้นรอให้เลเวลเต็มก่อนดีกว่าแล้วแล้วค่อยปั้นอันนี้จะโอเคกว่านะครับ อ่ะโอเคครับไปต่อกันเลยครับผมในส่วนของตัวละครถัดไปนะครับผมนะก็คือตัวของโคฮารุนะครับแล้วก็ตัวของน้องอ่าอายาเนะนะครับผมสองตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แจกจากกิจกรรมนะครับดังนั้นถ้าจะได้มาเราต้องเล่นกิจกรรมก่อนกิจกรรมหาจากไหนครับผมนะก็อย่างแรกก็ขอไปพูดถึงส่วนของตัวอายาเนะก่อนนะครับนะอายาเนะครับนะหลักๆให้เราเข้ามาที่บันทึกกิจกรรมนะครับผมและก็จะเห็นน้องแกครับผมโผล่ตรงนี้นะครับก็ให้เราเข้าไปครับผมนะก็ทำการเล่นนะครับผมเราก็จะได้ส่วนของตัวน้องแกทันทีนะครับนะแต่เมื่อเคลียร์เสร็จปุ๊บนะ
おかえりなさい。先生、一緒にこれまでの思い出を振り返ってみませんか？こっちこっち。
แน่นอนครับผมว่าตัวของโคฮารุครับผมก็เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้โคฮารุยังไม่อัปเดตเข้ามาในนี้นะครับนะแต่ในอนาคตครับผมมีอัปเดตมาแน่นอนนะครับผมนะดังนั้นตรงส่วนนี้ก็ต้องรอดูไปก่อนนะแน่นอนครับผมตัวละครหลายตัวเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของคอนเทนต์ตัวส่วนนี้กันเยอะนะไม่ว่าจะเป็นโคมาเอะฟูบุกินะครับผมนะหรือจะเป็นตัวของชิซุโกะฮาซึมินะครับผมหรือจะเป็นตัวของยุสึพวกนี้ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยครับนะพวกตัวละครที่มาจากกิจกรรมเนี่ยก็หาสามารถหาได้ตรงนี้ได้เลยครับ
こんにちは、先生。ここでは過去の思い出を振り返ることができます。
อ่ะไปต่อกันเลยนะครับ มาต่อในส่วนของพวกคอนเทนต์นะครับผมใช้งานเฉพาะทางนะครับนะอันนี้ก็จะมีพวก raid boss ใช้งานต่างๆออกไปนะพวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยผมแนะนำว่าอ่าค่อยๆฟาร์มค่อยๆดันไปนะครับผมนะค่อยๆใช้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับนะ ก็มีหลายตัวอยู่นะครับนะอย่างเช่นตัวของซูชิมินะครับผมนะก็จะเป็นเป็นไอ้นี่ครับผม raid boss เฮโอดีนะครับผมนะ ตัวของฮานาโกะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบอสเซต อ่าโคโทรินะครับผมอันนี้ก็เป็นเกบูล่านะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของการใช้พวกวากาโบนะครับอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันชิซุโกะครับผมร่างซัมเมอร์อันนี้จะใช้ในส่วนของบอสก็อตนะครับนะโทโมเอะใช้การสอบบอลผลครับผมเป็นบาร์คอนเทนต์ทั่วไปนะครับนะ ฟุบุกิครับผมอันนี้ใช้ในการลงบอสเฮโอดีนะครับผมนะส่วนคารินนะครับผมอันนี้ก็ใช้ในส่วนของการลงอ่าเกบูล่านะครับนะแล้วก็ได้รอครับผมมีเนไอดอลครับผมอันนี้ก็ลงเกบูล่านะครับนะ อ่าอาโอบะครับผมอันนี้อยู่กับคอนเทนต์อ่าทีฟาเรนนะครับผมนะแล้วก็ตัวของคิโลครับอันนี้จะอยู่กับคอนเทนต์คล็อกบ้าเหลืองหรือคล็อกบ้าแดงก็ได้ไอ้คล็อกบ้าฟ้าก็ได้นะครับนะก็หลักๆก็จะมีคอนเทนต์ให้เชื่อของการใช้งานบอสแต่ละตัวแต่ละตัวกันไปนะครับ มาต่อในส่วนของการใช้งานทั่วไปครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะจะมีเอฟเฟกต์ในส่วนของการใช้งานเฉพาะทางนะครับผมอย่างเช่นอากาเดะอันนี้ก็ลดเกราะ อ่าฮารุฮารุกะก็เป็นแท้งนะครับผมนะทั่วไปนะตัวของจุนโกะอันนี้เป็น damage ครับผมแล้วก็เป็นอมตะด้วยสามารถใช้ในเรื่องของการต่อ damage บอสช่วงเวลาหนึ่งครับฮาซึมินะครับผม damage ฟ้าตีหนักๆนะครับนะแต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วเพราะว่า damage ฟ้าหนักๆมันก็มีคนแทนเยอะอยู่อย่างเช่นโครุนะครับนะถ้าเกิดโครุตอนนี้เข้ามาเป็น meta เมื่อไหร่ก็ตัวของอ่าฮาซึมิชุดพาราก็คงจะล่วงไปอยู่ในส่วนของตัวละครใช้งานต้นเกมแล้วครับ แล้วก็ตัวของมิยูนะครับผมอันนี้ก็กับตัวของยุสึก็เป็นตัวละคร damage สาย special ครับนะก็ใช้งานต้นเกมเช่นเดียวกันฮาสโกครับผมเป็นตัว heal นะครับผมนะก็สามารถใช้กับคอนเทนต์คู่กับเซนะได้นะครับนะอิบุกิครับผมตัว buff attack ครับนะก็สามารถเอาไปเล่นคู่กับอ่าคุณแม่ของน้องแกนะครับผมนะอ่าหรือจะเป็นในส่วนของตัว buff แทน attack ในส่วนของโคทามะอันนี้ก็ได้ครับชิซุโกะครับผมแล้วก็อ่าชิมิโกะนะครับผมอันนี้เป็นบังเกอร์นะครับนะเอาไว้ใช้งานได้นะครับ อ่ะส่วนที่เหลือก็เป็นพวกตัว damage ทั่วไปนะครับนะเราจะไม่ขอลงลึกกันละกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือใช้งานช่วงต้นเกมพอไปสักพักหนึ่งก็ไม่ได้เล่นแล้วหรือถ้าเกิดคุณไม่ใช้ไปใช้ตัวละครตัวอื่นหรือมีตัวละครสามดาวดีๆนะครับผมนะก็สามารถใช้แทนตัวละครเหล่านี้ได้นะครับและสุดท้ายก็คือ tier น่ารักอันนี้ก็ปล่อยผ่านตามธรรมชาติไปกันละกัน อ่ะก็สรุปเท่านี้ครับผมในส่วนของตัวละครหนึ่งดาวสองดาวเทพๆครับผมที่พวกเราสามารถใช้งานได้พอสมควรเลยนะครับตัวละครบางตัวเนี่ยต้องไปเล่นกิจกรรมถึงจะสามารถหาได้ดังนั้นก็ลองไปเช็คในส่วนของตัวกิจกรรมเอาดูนะว่ายังขาดตัวไหนบ้างก็เท่านั้นก็แล้วกัน โอเคครับผมคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปให้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณที่รับฟังจนจบหากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ